สวัสดีค่ะ พบกับไอรีนรีวิวนะคะ วันนี้ก็อยู่กับไอรีนนะคะ แล้วก็วันนี้อยู่กับรถครอบครัวนะคะ แบบสไตล์ประหยัดเงินในกระเป๋านะคะ ก็คือรุ่น TOYOTA AVANZA นะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า E อ่า เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันดีกันว่ามันน่าใช้ยังไง ค่ะ ก็คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบสี่ ค่ะลูกค้า เป็นสีขาวเนาะ เดี๋ยวไล่มาดูนะคะ คันนี้นะคะก็ อ่าตัวล้อนะคะก็จะเป็นล้อแบบอลลอยติดรถมาเลยนะคะ ก็เป็นขนาด ยางอยู่ที่ หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า นะคะ แล้วก็คันนี้ได้ยางปี สองพันสิบเก้า ด้วย ก็ช่วยประหยัดงบประมาณขึ้นไปอ่าได้อีกอ่าออกไปใช้ได้อีกสักระยะหนึ่ง ก็ลูกค้าก็ยังไม่ต้องเปลี่ยน ไล่มาค่ะ คันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวก็ไม่ได้ติดมากับกระจกเป็นเป็น สีเดียวเลย มือจับก็เป็น สีเดียวกับตัวรถเหมือนกันนะคะ กุญแจก็ยังเป็นกุญแจเสียบอย่างนี้ แต่ว่าคันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นรีโมท เป็นเซ็นทรัลล็อกติดมาด้วย อ่ะไล่ไปด้านหลังค่ะ ฝาถังน้ำมันนะคะ อยู่ฝั่งขวามือของรถนะคะ ของ TOYOTA AVANZA นะคะ จะไม่ได้ให้เป็นอ่า park sensor แต่ว่าจะให้เป็นไฟสะท้อนแสงด้านหลังมาสองจุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่า แล้วก็ให้อ่า ก้านปัดน้ำฝนด้านหลัง แล้วก็พร้อมกับตัวไล่ฝ้าด้วย ด้วยความเป็นโตโยต้าเนาะเขาก็ไม่ลืมให้ตัวไล่ฝ้าด้านหลังมา อ่า หรูหราหมาเห่านะคะ ก็ตัวนี้เขาก็ปูพรมมาก็ค่อนข้างแบบน่าใช้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็สามารถ พับเก็บลงไปเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้อีกนะคะ คันนี้นะคะรถก็เดิมค่ะ รถไม่เคยมี การถอดแกะนะคะ เลยนะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนค่ะลูกค้า มั่นใจได้เลยว่าสวยแน่นอน อ่าเดี๋ยวเราให้ดูมุมด้านหลังกันหน่อยดีกว่าว่า เป็นไงคะ อ่า เป็นรถครอบครัวนะคะ นั่งได้ถึง ถ้านั่งจริงๆก็เจ็ดที่นั่งแหละ แต่จริงๆถ้านั่งแบบสบายก็คือหกที่นั่งกำลังดีเนาะ ไม่เบียดกัน เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันดีกว่าค่ะ ค่ะ เราก็มาถึงภายในตัวรถกันแล้วนะคะ ก็มาสตาร์ทกันดีกว่า คันนี้ อ่า ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ใครที่หาอยู่อยากขับสนุกขับแบบ เออ ได้อรรถรสในการขับขี่มากขึ้นก็ตัวนี้เลยตอบโจทย์เกียร์ธรรมดา เราสตาร์ทเครื่องดูกันนะคะ อ่า สตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ ก็ ภายในคันนี้นะคะ จะเป็นสีดำ คอนโซลก็ดำนะคะ เบาะก็เป็นเบาะผ้าดำนะคะ ตัดกับอ่าลวดลายนิดนึง เพื่อเพิ่มความน่ามองนะคะ วิทยุก็ยังเป็นเครื่องเสียงธรรมดาเลยค่ะ เป็น เอ็ม พี สาม ซี ดี ธรรมดาเลย มาให้ฟังเสียงลำโพงกันนิดนึง อ่า นะคะ ไฟฉุกเฉินก็อยู่ด้านนี้ แอร์ก็ยังเป็นแอร์แบบอนาล็อกธรรมดาค่ะ ด้วยความที่เขาเป็น อ่า ปี สองพันสิบสี่ นะคะ อ่า ไล่มาเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดา ห้าเกียร์ อ่า แล้วก็มีช่องวางแก้วตรงด้านนี้ แล้วก็ตรงด้านนี้นะคะ สองช่อง ข้อดีของเกียร์ธรรมดาก็คือขับขี่สนุกค่ะ วิ่งทางไกล แล้วก็ด้วยเครื่อง AVANZA เนี่ยมันเป็นเครื่องพันห้า ก็ค่อนข้างประหยัดอะแบบวิ่งทางไกลก็ ตกน้ำมันไม่ไม่กี่บาทค่ะ ก็ถือว่าคุ้มค่า เดี๋ยวเราลองไปนั่งห้องโดยสารตอนหลังกันดูว่ามันนั่งสบายไหมเนาะไปค่ะ ค่ะมาถึงภายในห้องโดยสารอ่าตอนกลางดีกว่าเนาะเพราะมีตอนหลังอีกหน่อยนึงนะคะ ที่ไอรินชอบมากๆเลยก็คือนี่มีแอร์ราวนะคะแอร์ด้านหลังแล้วคือผู้โดยสารด้านหลังสองตอนหลังเนี่ยไม่ร้อนแน่นอนอ่าข้อดีของเขาคือไม่ร้อนแน่นอน เพราะว่าอย่างรถบางรุ่นใช่ไหมคะที่เป็นเจ็ดที่นั่งเงี้ยแอร์มีแค่ด้านหน้าตัวเดียวเงี้ยก็ส่งไม่ถึงก็หายใจไม่ออกร้อนนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถปรับเปิดพัดลมนะคะ บน ด้านนี้ได้เลยอ่าก็คือปรับเองได้เลย นะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ ก็จะให้มาเป็น ช่องวางแก้วนะคะสำหรับผู้โดยสารเนาะก็สะดวกสบาย นะคะคันนี้ก็ใหม่อ่ะให้ให้ลูกค้าดูดูดูเขาปูพรมมาแบบดูหรูหราหมาเห่านะคะ ด้านหลังก็มีช่องเก็บอ่าเป็นพวกเอกสารสิ่งของนะคะ ติดมาเนาะเดี๋ยวไอรีนพาไปนั่งดูตอนที่สามกันดีกว่าว่า มันจะอึดอัดไหมอันนี้ก็นั่งสบายๆอยู่แล้วอะเนาะเดี๋ยวไปดูตอนหลังกันดีกว่าค่ะไปค่ะ ค่ะก็มาถึงภายในห้องโดยสารอ่าตอนที่สามแล้ว ด้านหลังสุดแล้ว ก็สบายนะ ก็ไม่ได้แคบอะไรตอนแรกคิดว่าจะอึดอัด เนี่ยค่ะ ยังเป็นพื้นที่เหลือๆได้เลยเนี่ย เหลือเยอะมากนะคะ แล้วก็ด้านข้างๆ ก็มีที่วางแก้วนะคะ ให้ทั้งสองฝั่งเลยอ่าเดี๋ยว ให้ดูนะคะ เป็นที่วางแก้วทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้นะคะ อ่า แล้วก็ฝั่ง ฝั่งที่ไอรีนนั่ง ก็มาพร้อมหน้าต่างก็ไม่ได้อึดอัดอะไรค่ะ ลูกค้า ถือว่า ก็นั่งสบายก็ยังเหลือนะเนี่ยขนาดแบบว่า แบบว่าปรับแบบสุดแล้วเนาะ ยังเหลือ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านเอ่อตัวห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันด้านหน้าห้องโดยสารเครื่องยนต์แล้วนะคะคันนี้นะคะอ่าเดี๋ยวตากล้องซูมให้หน่อยค่ะคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะสี่สูบสิบหกวาล์ว อ่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์แบบธรรมดานะคะห้าสปีดเลย เนี่ยค่ะ เลขเพจก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นกันอยู่เนาะ ก็รถคันนี้สวยมากๆค่ะ ใครนะคะที่ตามหานะคะ รถครอบครัวนะคะ ราคาประหยัดนะคะ ผ่อนแค่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ก็คันนี้เลยตอบโจทย์ได้เกียร์ธรรมดาขับขี่สนุกเดินทางไกลสบายมากนะคะ นั่งได้ถึง หกถึงเจ็ด คนเลยทีเดียวนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ TOYOTA AVANZA หนึ่งจุดห้า E คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่ถ้าลูกค้านะคะที่ดูมาจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เหลือเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะไอรีนก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หรืออยากจะแบบ ชมคันไหนต่อไปก็คอมเมนต์กันมาได้ค่ะ วันนี้ไอรีนต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ